You
ฟู
Happy birthday เอ้า
เอ้า เอ้า น้องเฌอเบ็ทเป่าของเขาได้ยังไง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรออมเล็ตไม่เป็นไร
SHERBET FUNNY
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้อง SHERBET FUNNY วันนี้ทำไมเด็กๆใส่ชุดสีฟ้าคะลูก
งานวันเกิดเอาเลย
วันนี้วันเกิดออมเล็ตเหรอออดี้รู้ไหมว่าวันนี้งานวันเกิดพี่ออมเล็ตรู้ไหมคะลูก
รู้ค่ะ
รู้ แล้ววันนี้ไม่ไม่มีเค้กวันเกิดในพี่ออมเล็ตเลยอะทำไงดีอะออดี้อยากกินเค้กไหมคะ อยากกินไหมเฌอเบ็ทอยากกินเค้กไอติมไหมคะลูก
อยากกิน
แล้วพี่ออมเล็ตล่ะคะ อยากกินเค้กไอติมไหมคะ
อยากกินเค้กทุกอย่างที่มันอร่อยก็พอ
เหรอ แต่ว่ามันไม่มีอ่ะวันนี้ไม่มีทำไงดีอ่ะลูก
ก็เค้กขนมปังไง
เค้กขนมปังในเซเว่นเล็ก ๆ ได้ใช่ไหมอันละห้าบาทสิบบาทได้ไหมคะ
เยอะ
ได้ไหมคะ
อะไรห้าบาทสิบบาทไม่ได้มาขยะแล้ว
เอาก็เป็นเค้กไงลูก
เค้กห้าบาทสิบบาทมันขยะ
ไม่มีขยะแต่มันมีออดี้เคยเห็นไหมคะ เค้กก้อนเล็กๆห้าบาทอ่ะลูกในเซเว่นอ่ะ
ห้าบาท
เป็นคล้ายๆขนมเค้กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยลูก
นี่มันขนมไม่ใช่เค้ก
เออนะนั่นแหละเดี๋ยวเราเอามาให้ออมเล็ตเป่าเค้ก ตอนนี้นะคะ เราก็รอเพื่อนๆนะคะ ที่ใส่ชุดสีฟ้า ตอนนี้ก็รอเฟอร์บี้อยู่หน้าบ้านนะ เดี๋ยวมาเรามารอเฟอร์บี้ว่าเฟอร์บี้ใส่สีฟ้าหรือเปล่านะ เด็กๆรอก่อนนะคะ นี่นะคะ เด็กๆกำลังเดินมานะคะ เฟอร์บี้ก็ใส่สีฟ้าด้วยนะคะออมเล็ตออมเล็ตใส่สีฟ้าไหม
ใส่สีฟ้า
สีฟ้า เฟอร์บี้ก็ใส่สีฟ้า
อ๋อที่ใส่สีชมพู
ออดี้ก็ใส่สีฟ้า เฌอเบ็ทคะเร็วๆค่ะ
แต่แบบสีไม่เหมือนคน
นี่เด็กๆ แม่อุจะพาไปหาพ่อเอ็มอุ้ยพ่อเอ็มถืออะไรมา พ่อเอ็มถืออะไรมาคะอุ้ยมีเค้กด้วย สรุปมีเค้กด้วยใช่ไหมคะ
มีเค้ก
เด็กๆ มาร้องเพลงให้พี่ออมเล็ตเร็วลูกยังยังค่ะยังค่ะพ่อเอ็มก็ถือเค้กมาแล้วนะคะ มาเร็วลูกออดี้
อ้าว
นี่ออมเล็ตดีใจไหม
ใจ
เมื่อกี้บอกว่าพ่อเอ็มกับแม่อูจะไม่ซื้อเค้กให้ใช่ไหมคะพ่อเอ็ม
แกล้งร้องไห้เลยแหละ
ร้องไห้เสียใจไหม
ใช่
แล้วตอนนี้ดีใจไหมคะ
ดีใจนี่สีฟ้า
นี่มีเพื่อนๆมาด้วยนะ
เฮ้ยหนึ่งสอง
ออมเล็ตเขาดูมีมีความสุขนะคะวันนี้
หนึ่งสองสามอ่ะมาร้องเพลงให้ออมเล็ตกันดีกว่า
อ่า มา Happy birthday to you
Happy
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy
ตอนนี้คือมันละลายแล้ว
Happy birthday to you Happy
birthday to
เอ้า
เอ้า
birthday เอ้า
น้องเฌอเบ็ทเป่าของเขาได้ยังไง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Happy
ไม่เป็นไรออมเล็ตไม่เป็นไร
ตอนนู้นขอหักเงินเชเบต
to you
อ่าพ่อเอ็มติดให้ใหม่นะ
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday อย่าเพิ่งนะออมเล็ตขอให้ออมเล็ตนะครับ
Happy birthday
อะไรไม่อวยพรหน่อยเร็วมองกล้อง
ขอให้ออมเล็ตนะคะ เป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นพี่ที่ดีของน้องเฌอเบ็ทนะคะลูก อ่ะทุกคน
ก็มีเพื่อนน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอด
เดี๋ยวรู้แล้ว
ใครอยากอวย
ไปนะคะเดี๋ยวก็เจ็ดให้เดี๋ยวก็
ละลายเดี๋ยวมันละลาย
ไม่เป็นไรใครอยากอวยพรให้พี่ออมเล็ตบ้างออดี้อวยพร
ให้กันลูก อ่าออดี้อวยพรให้ออมเล็ตหน่อยเลย
อวยพรให้พี่ออมเล็ตหน่อย
ไม่ต้องเขินสิออดี้ family
อ่ะอวยพรให้พี่ออมเล็ตหน่อยลูก
ออดี้เขินอดเลย อดใช้ไทม์ไลน์เลยนะ
อ่ะอวยพรให้พี่ออมเล็ตก่อนลูก
อ่าอวยพรหน่อยเร็วแอร์
ให้พี่เด็ก
airtime นี่หลายตังค์นะผมพูดดังๆเลยลูกมองกล้องมั่นใจ เออ
ขอให้พี่เด็กเป็นเด็กดี
อา
เรียน่เก่ง
โอเค
อ่าอ้าวเปิบ
หอมแก้มด้วย หอมแก้มด้วย
นะนี่อ่ะให้เฟอร์บี้อวยพรบ้าง
โอ้ อ่ะเฟอร์บี้เฟอร์บี้อวยพรให้
เฟอร์บี้อวยพรบ้างออมเล็ตฟังเพื่อนอวยพรก่อนนะเฟอร์บี้มองกล้องอวยพรเลยลูก
ให้เพื่อนหน่อยลูก อ่าเฟอร์บี้ อ่าหันหน้าไปหาเฟอร์บี้ลูกหันหน้า
อ่าอ่าขอให้อะไร
ๆ ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุขสั้นๆ
โอ
แต่ได้ใจความนะครับ
้ หอมแก้มไหมหอมแก้มออมเล็ตไหมลูก หอมแก้มไหมหอมแก้มจุ๊บหนึ่งจุ๊บหนึ่ง
หอมแก้มทีนึงหอมแก้มทีนึงอ่ะจุ๊บหันข้างหน่อยหันข้างหน่อยออมเล็ตเอียงแก้มให้เพื่อนหน่อยเร็ว
จุ๊บแก้มหน่อยแล้วลูก เยี่ยมแก้มให้เฟอร์บี้หน่อยเร็วไม่ต้องเขินอ่ะ
เขินเขินเพื่อนกันหอมได้ยังเด็กอยู่
อ่ะ เออหอมเลยลูก หอมเลย
เบอร์ไม่กล้าหอม
แล้วเฌอเบ็ทล่ะคะ
อ่า
อวยพรให้พี่ออมเล็ตได้ไหม ขอให้พี่ออมเล็ตทำไมคะ
ขอให้พี่อเมดมีความสุข
โอเค
อ๋อหอมแก้มด้วยไปหอมแก้มด้วยไป
อ่ะ หอมแก้มพี่ออมเล็ตด้วย
ขอให้พี่อเมดเป็นคนด
เป็น
อ๋
ี
คนดีด้วยอ่าโอเคหอมแก้มนิดนึง
อ หอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วย
อ่า
โอ้ยน่ารักมาก
Happy birthday to
Day to you
แปดขวบนะครับ
แปดขวบแล้วนะคะโอ้ยเดี๋ยวเราไปกินเค้กกันดีกว่านะ
แล้วหนัก
เราไปกินเค้กกันเนาะ
ลูก ไปเด็กพร้อมกินเค้กหรือยังคะลูก กินเค้กไหมคะเฟอร์บี้กินเค้กไหมหนูกินช็อกโกแลตไหมลูก
กินเลยกินเลย อ่าหยิบเลยหยิบเลย
กินไหมคะ อ๋อ
อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบเอาไปเลยเอาไปเลยเอาดิเอาไปเอาหยิบไป
รอแป๊บหนึ่งอ่ะ
ขอกินโอ
อ่ารอ
หยิบโอริโอไปคนละหนึ่งชิ้นก่อนเลยค่
ริโอ
มันหยิบยากเอาเอาพรมาเร็ว
ะหยิบได้
โอ
อ่า
อ่ะ
โอริโอ
หยิบโอริโอไปคนละหนึ่งชิ้นเลยค่ะ
โอ
อืมอืม
กินไหมกินไหม
โอ้โอ้
หยิบเลยอย่าเลือกลูกมันครึ่งอันเหมือนกัน
ว้า
กินเลยลูกกินได้ค่ะ
วว่าเห็นน่ะ
อ่าหยิบเลย
อ่าหยิบไปเลย แม่อูว่าเฌอเบ็ทไม่กินหรอก
หยิบเลย
โอ้ย
เชื่อ กินไหม
อร่อยจัง
อ่าเฟอร์บี้มาเฟอร์บี้มาเอาโอริโอแล้วลูกเฟอร์บี้มาเอาโอริโอหนึ่ง
อ่าหยิบหยิบหยิบโอริโอ
เค้กไอติมเลย
ชิ้นก่อน
เฮ้ยโอริโอเย็นๆเลยออมเล็ตคิดว่าไม่ได้เค้กไอติมมานะ
เค้กไอติมใช่ อ่า ให้เฟอร์บี้หยิบนะ
ตัวฉัน
โอ
อื
น้อย
ม้เอาโอริโอให้หมดเลย
เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันเนาะ
ไปไปหา
เอาที่ถือช้อนร้อน
โอ้แม่อูกำลังทำอะไรครับเนี่ย
หั่นเค้กไอติมให้เด็กๆค่
โอ้ย
หา
ะ
ใจดีจังเลยอะ
เอ๊ะสองสามสี่หนึ่งสอง
โอ้ยสุขสันต์วันเกิดนะครับ น้องเฌอเบ็ท
โอเคค่ะ
ไม่ใช่วันเกิดพี่ออมเล็ต <laughs> เออเออออมเล็ตยังไม่รู้ตัวเลยนะครับ
เหลือเหลืออีกสองสองชิ้น
อ่าอ่า
อีกสองชิ้นให้ตังตังต้นน้ำ
อ่าโอเค โอ้ย เฮ้ย
ชิมก่อนนะพ่อเอ็ม
โอ้ย
ขอเอาตรงนี้ได้ไหม
อืม
เฮ้ย ได้หมดเลย เจ้าของวันเกิดต้องเลือกได้เลือกเนาะแมวเนาะโอ้ย
มาม่าค่ะเหลืออีกสองชิ้นให้ต้นน้ำกับ
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เค้กใช่ไหม
ตังๆนะ
โอ้ย ตอนแรกร้องไห้แล้วนะอ่าอ่าเยนีชอบกินของหวานนะครับ
พอไหมอ่ะ
พอไหมรู้ไหมเราลองนับดูเลยว่าพอหรือเปล่า มีใครบ้างอ่ะ นิดเดียวก็แบ่งเอาดิไงโอ้แบ่งงี้ดีกว่าเดี๋ยวไม่พอ
อ่านี่ไปแบ่งกับยานีไปลูก
เอาดิแบ่งไอ้นี้หน่อยไปไปตักแบ่งไอ้นี้หน่อยแล้วเดี๋ยวมันไม่พอคนเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีต้นน้ำอีกเนาะมี
อ่าให้แบ่งให้ยานี
ตังตังเฟอร์บี้อีกไม่พอแน่เลย อ่า
แบ่งให้
แบ่งแบ่งแบ่งอ่ามา
จับ
ไม่เอาดีกว่าเพื่อน
โอเค นี่เหลือกี่ชิ้น
สอง
เหลือเหลืออีกสามชิ้นมีใครที่ยังไม่มาวันนี้
เออ ต้นน้ำออดี
ใช่ใช่อ่าลูก
เอ้ย ต้นน้ำ
ต้นน้ำตังตังแล้วก็เฟอร์บี้ยังไม่ได้
ต่าง
คนที่มาช้านะครับพ่อเอ็มจะหักค่าแรงด้วยนะ <laughs> โอ้มามามาเป่าเค้กออมเล็ตช้าเนี่ยตังตังเนี่ยโอ้ยส่วนต้นน้ำนะครับเขาไปเที่ยวมาแล้วเขาเพลียนะครับผมก็เลยมาช้านะเขาเลยต้นน้ำก็เพลียหลับเพราะว่าไปทะเลมานะครับ
ๆไปเที่ยว
นี่เค้กก็ได้หกชิ้นพอดีนะ เป็นเค้กวันเกิดของออมเล็ตสมบูรณ์แบบไหมแม่อุ
อ้าวแล้วตักให้ใครอ่ะ
อันนี้ก็ตักให้เอาไปฝากต้นน้ำเอาไปฝากตังเก็บไว้แช่ให้ตังๆก็ได้
เออ
เนาะให้ได้พอดีคนเนาะอ่า เด็กๆก็ออมเล็ตออมเล็ตอยากแม่อุแม่อุช่องแม่อุยังไม่มีคนร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้ให้ให้เฌอเบ็ทให้ออมเล็ตเลย
อ่า
เอาเพลง
Happy birthday to you
เอาเพลงรักลุงตู่อีกไหม
ไอ้ birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอา เอา
Happy birthday
ออบเ
เด็กเด็กๆน่าจะ
to
ด
อร่อยกับการกินอยู่นะคะ
you เด็กๆไม่สนใจเราแล้วนะ คลิปนี้ก็โอเคนะครับ สุขสันต์วันเกิดออมเล็ตนะ ก็เฌอเบ็ทกับออมเล็ตก็เป็นพี่น้องกันรักกันนะครับ เขารักกันดีนะ คนอื่นที่ดูอ่ะ เห็นเขาทะเลาะกันอย่าไปโกรธแค้นเขานะครับ อย่าไปดราม่าเขานะเขารักกันจะตายเห็นไหมเนี่ยพี่น้องกันอ่ะที่เขาทะเลาะกันร้องไห้เพราะมันเป็นคอนเทนต์นะครับอย่าไปคิดมากนะครับ ช่วยกันดูช่วยกันกดไลค์ต่อไปเรื่อยๆนะครับจะได้ดูคลิปร้องไห้ต่อไป <laughs> มาคลิปนี้นะครับ แม่อุแล้วก็พ่อเอ็มแล้วก็เฌอเบ็ทแล้วก็เด็กๆ ในแก๊งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าช่อง SHERBET FUNNY ไปละสวัสดีครับ บ๊ายบายออมเล็ตบ๊ายบายก่อนค่ะสุขสันต์วันเกิดนะแปดขวบแล้วนะ